ยก ที่3พี่เลี้ยงลงครับ บิดแล้วเท ซ้ายไปโอ้นี่ครับซ้ายของเพชรแสนเมือง ตีขวามาเพชรแสนเมืองขวาขึ้น ขวาไปขวามา แลกเลย โอ้โหนี่ครับโหดแล้ว สาดกันไฟแล้ว ย่าโมปี68เตะนี่ครับ บิดออกมา เสียบซ้ายไปเพชรแสนเมืองตีขวา ดูเดือดเกินห้ามจะโอ้ศอกซ้ายขวามาซ้ายไปฮุกซ้ายขึ้น ยัดซ้ายมาเพชรแสนเมืองเทกระจาดไปเลยครับ ไตตั้นไม่กลัวอยู่แล้วครับศอกมา เพชรแสนเมือง เพชรแสนเมือง เพชรแสนเมืองศอกไปโอ้ยนี่ครับ ซ้ายมาเพชรแสนเมือง ไตตั้นเดินเข้าหาศอกไปเพชรแสนเมือง ศอกขวามา ขวาไปครับไตตั้น มาดิครับ มาดิครับ มาแลกกันเลย ซ้ายไปเพชรแสนเมืองไตตันเดินเข้าหา ไตตันยิงโอ้ฮุกซ้ายไตตัน ยิงหมัดขวามาเพชรแสนเมืองเพชรแสนเมืองยิงหมัดขวา วางแข้งขวาไปเพชรแสนเมืองศอกซ้าย ไตตันรัดแล้วตีขวามาไตตันเพชรแสนเมืองเหน็บขวาแล้วคาไว้ ดูครับ โอ้โห สามารถข้าอดีสอน นี่เลยครับ กันกอง ไม่เคยเจอกันมาก่อนเอาดูตีขวามา นี่ครับเชือกไม่เอาเอาตีขวานี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตาชาวไร่เอาดู ครบถูกดีที่ดูโฮมสาดไป ถีบซ้ายมา วางแข้งขวาไป ดูครับ ซ้าย หมัดขวามา ขวาไปเพชร โอ้โห แล้วก็ซ้าย ขวาคืน ภาคเดียวไม่น่าจะพอแล้ว มาเลยมาเลย ใครดีใครอยู่ จะหมู่หรือจะ พี่เลี้ยงครับ ขอบคุณครับดู ตีขวาไปยัดขวาคืน นี่ครับ ทีมซ้ายสกัดไว้ หมัดขวามา เพชรแสนเมืองตีขวาไปไตตันตีขวามาไตตัน ตีขวาคืนเพชรแสนเมือง <laughs> ดู ยัดซ้ายมาขวาไป พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับ ขอบคุณครับพี่เลี้ยงขอบคุณครับขอบคุณครับ มาต่อขอบพระคุณเป็นอย่างสูง จิ้มไป ซ้ายคืน แม่บานนาอยู่ได้ไหมแบบนี้ตีขวามาขวาคืน เพชรแสนเมือง ไตตันแม่ มาต่อครับ งานยาโมปี68ขวาไป เสียบขวาราคาไว้บิดเทไปเลย ดูครับเสียไป โอ้นี่ครับ เล่นกันแบบเลือดตกยางออก เสียบซ้ายราคาไว้ เพชรแสนเมือง ซ้ายเพชรแสนเมืองหมัดขวามาไตตัน มาแรกเลย นี่ครับสามารถให้สอบอกโจรลิขสิทธิ์แล้วเสียบซ้ายไป โอ้โหนี่ครับ ซ้ายไปหมัดมาหมัดไปครับดู ตีขวามา นี่ครับโกบิวอยู่ไม่ได้แล้ว ภาพสดๆ โกบิวนิ้วเทวดา นี่ครับ โอ้ย ปีเล่นกองรัว